ดูลูกกระรอกน้อยสองตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้เป็นน้องเจ้าแต้มนะครับ อีกตัวก็เป็นลูกกระรอก อ่า ตัวนี้มาใหม่นะครับเนาะ ตัวนี้ เป็น กระรอกแดงคิ้วขาวตัวเล็กๆนะครับเนาะ น่ารักน่ารัก ตัวเท่ากันเลย น่ารักมาก ดูไปดูมาก็ คล้ายๆเหมือนเหมือนเจ้าแต้มเนาะ น่ารักจริงๆนะครับ เป็นลูกกระรอก ปีนี้ทั้งคู่เลยนะ น่ารักนะครับ กระรอกตัวอื่นก็กำลังทยอยมาเนาะนนนะครับเนาะ มาเยอะเลยทีนี้ มาหลายตัวเนาะนนนะครับเนาะ กระรอกตัวใหญ่มานะครับ แล้วก็ทำให้ กระรอกตัวเล็กๆเนาะ ตกใจกันนะครับเนาะ ลูกกระรอกแดงคิ้วขาวตัวนั้น ไปแล้ว ข้างบนก็จะเป็น กระรอกเทานะครับเนาะ กับกระรอก อีกตัวนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น น้องเจ้าแต้มนะครับเนาะ น้องเจ้าแต้มเขาเห็นหนูทองขาว มีหนูทองขาวเนาะ มีหนูหนึ่งตัวนะครับข้างล่าง ดูกระรอกเทากับกระรอกแดงตัวนั้นนะครับเนาะ น้องเจ้าแต้มไม่รู้ไปไหนแล้ว โอ้ไปแล้วนะครับน้องกระรอกสองตัวนึง ดูน้องเจ้าแต้ม ซนมากนะครับ ดูกระรอกเทาตัวนั้นนะครับเนาะ ทางนี้ก็เป็นน้องเจ้าแต้มนะครับเนาะ น้องเจ้าแต้มกับหนูทองขาวหนึ่งตัว ไปแล้วน้องเจ้าแต้มขึ้นข้างบนไปแล้วนะครับเนาะ โน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ